สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมาแนะนำนะครับในการลง application ดูกล้องวงจรปิดนะครับ เป็นแอปที่มีชื่อว่า YooSee นะครับ ขึ้นต้นด้วย Y O O นะครับ แล้วก็ S E E นะครับ ถ้าเป็น Android เองนี่เข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วก็เข้าไปค้นหาเลยนะครับ Y O O นะฮะ Y O O แล้วก็ S E E นะครับ YooSee ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งเข้าไปนะครับ กดยอมรับนะครับ รอสักครู่นะครับ รอดำเนินการสักครู่หนึ่งนะครับ โหลดมาแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ อัตโนมัตินะครับ เมื่อโหลดมาแล้วก็เปิดนะครับ ได้แล้วก็เปิด เขาก็จะมีนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็อ่านดูแล้วก็กดเห็นด้วยนะครับ เห็นด้วย ในการสมัครใช้งานนะฮะ มีการสมัครหลายรูปแบบนะครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ อีเมล หรือว่าเป็นพวก ไลน์ หรือว่า Facebook นะครับ ในครั้งนี้นะครับผมจะสมัครเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ คลิกเข้าไปการลงทะเบียนอย่างรวดเร็วนะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับ ครับใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็กดได้รับรหัสยืนยันตรงนี้นะครับ ได้รับรหัสยืนยันนะครับ คือเครื่องของเราเองเนี่ยที่สมัครเนี่ยจะเป็นเครื่องที่มีซิมอยู่ในนั้นหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องมีมีเบอร์นะครับที่สามารถที่จะดู เอส เอ็ม เอส ได้นะครับ เมื่อเรากดไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่เครื่องที่มีซิมนั้นนะครับ เราก็ใส่นำหมายเลขที่เขาส่งมา เอส เอ็ม เอส นะครับมากรอกนะครับอ่าของผมได้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่รหัสที่เราต้องการนะครับ รหัสนั้นนะครับจะเป็นรหัสที่เราตั้งรหัสนะครับ รหัสผ่านนะครับ ต้องมี แปด ตัวอักษรถึง สามสิบ ตัวนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ แต่ฉันอ่านแล้วนะครับ และก็แน่นอนนะฮะครับในการเข้าสู่ระบบนะครับ เขาจะไม่ให้เราตัดเลขศูนย์ด้านหน้าออกนะครับ ตัดเลขศูนย์ออกนะครับเนี่ยตัดเลขศูนย์ออกไปนะครับ ไม่มีเลขศูนย์ไม่ใส่เลขศูนย์นะครับ แล้วใส่รหัสผ่านนะครับ จะจำไว้ก็ได้นะครับ ติ๊กจำไว้นะฮะแล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ นั่นเห็นไหมเขาก็บอกว่าวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ ก็กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาแนะนำนะครับในการเพิ่มอุปกรณ์ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ดูคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมครับ สวัสดีครับ